แท็กซี่แจงดราม่าติดไซเรนสัญญาณไฟยันขอติดตั้งถูกต้องจากกรณีมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะโพสต์คลิปรถแท็กซี่ส่วนบุคคลสีเขียวเหลืองคันหนึ่งติดไฟและไซเรนเปิดสัญญาณส่งเสียงดังพร้อมขับเบียดรถคันข้างหน้าขึ้นไปขณะที่สัญญาณไฟจราจรยังเป็นสีแดงซึ่งผู้ถ่ายคลิปบันทึกเหตุการณ์ขณะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาทำเอาชาวเน็ตเสียงแตกค่ะบางก็บอกว่าเป็นแท็กซี่ทำแบบนี้ได้หรือไม่บางก็บอกว่าทำความดีไม่ต้องตรวจสอบโดยวันนี้ค่ะ สามสิบ สิงหาคมผู้ขับรถแท็กซี่ดังกล่าวก็ชี้แจงว่าเป็นอาสาสมัครของสมาคมสันนิบาตเสรีชนแห่งประเทศไทยขึ้นตรงกับหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศทำให้ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้แต่ยืนยันได้รับสิทธิ์ในการขอใบอนุญาตติดตั้งไฟและสัญญาณไซเรนรวมถึงเสียภาษีอย่างถูกต้องกับกรมการขนส่งทางบกบทบาทของหน่วยงานที่สังกัดก็คือทำหน้าที่การข่าวปฏิบัติการพิเศษไม่เกี่ยวข้องกับกู้ภัยแต่ทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคมโดยตนทำมา สี่ถึงห้า ปีแล้วก็ติดไฟสัญญาณไซเรนมาโดยตลอดซึ่งคลิปที่ปรากฏนั้นรับแจ้งจากลูกค้าที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เรียกรถจากรัชดาซอยสามไปยังโรงพยาบาลลาดพร้าวและทุกวันนี้ก็ยังคงทำอยู่แต่ส่วนมากเป็นเคสผู้ป่วยติดเตียงค่ะโดยแท็กซี่รายนี้นะคะยังอ้างอีกว่าที่จังหวัดปทุมธานีก็จะมีแท็กซี่จิตอาสาในลักษณะนี้ส่วนในกรุงเทพก็มีโรงพยาบาลราชวิถีจัดทีมแท็กซี่อาสารับส่งคนเจ็บคนป่วยและมีแบบนี้มานานที่โรงพยาบาลเกือบทุกแห่งค่ะอย่างไรก็ตามค่ะข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกระบุว่ารถแท็กซี่ที่ติดตั้งไฟและสัญญาณไซเรนลักษณะนี้ผิดกฎหมายตามพรบการจราจรทางบกมาตรา สิบสาม วรรคหนึ่งห้ามมิให้ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถทุกชนิดในทางเดินรถใช้ไฟสัญญาณแสงวับวาบเสียงสัญญาณไซเรนหรือเสียงสัญญาณอย่างอื่นตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทและเพิ่มโทษปรับเป็นไม่เกิน สี่พัน บาทและเป็นความผิดตามพรบรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง ประกอบกับมาตรา หกสิบ ปรับไม่เกิน สองพัน บาทข้อหาเพิ่มเติมสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่นทำให้บุคคลทั่วไปจะไม่สามารถขออนุญาตติดตั้งสัญญาณไฟและเสียงไซเรนได้ส่วนการจดทะเบียนและเสียภาษีกับกรมการขนส่งทางบกตามที่กล่าวอ้างเป็นเพียงการยืนยันว่ารถดังกล่าวมีสภาพมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยค่ะสำหรับการอนุญาตให้ใช้ไฟสัญญาณวับวาบหรือใช้เสียงไซเรนหรือว่าเสียงสัญญาณอื่นๆได้เนี่ยจะต้องเป็นรถฉุกเฉินรถในราชการทหารหรือตำรวจหรือรถอื่นที่ได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ที่ได้รับมอบโดยสัญญาณไฟสีแดงค่ะจะใช้สำหรับรถในราชการทหารหรือตำรวจรถดับเพลิงและรถพยาบาลที่ใช้ในราชการส่วนแสงสีน้ำเงินค่ะใช้สำหรับรถพยาบาลและแสงเหลืองสำหรับรถอื่นๆค่ะ